เปิดแค่ 11 นาฬิกา ที่โมลูกได้เลย
ครับ
อย่างอื่นไม่ต้องไปยุ่งมัน
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่
ก็เราก็จะแยกอิสระ
นากาชินะฮะนี่
power ตัวล่างเนี่ยที่เฮียบอกอ่ะ เฮียบอกไม่ได้สี่ใบ
นากาชิเครื่องเสียงราคาโรงงานนะฮะตอนนี้อยู่ที่โรงงานนากาชิเลยนะฮะบริษัทนากาชิ
ขับได้สี่ใบเนี่ย จะแยกอิสระนะตัวล่างเราจะขับ
ครับ
นี่นะฮะ
power
เอาไว้อย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
กำลังจะต่อชุด 4x4 นะฮะ
ตู้เบสสี่ใบก็ซ้ายขวา
ให้ลองฟังเสียงดู
ซ้ายขวา
ซ้าย
กระเด็นกระดอน
สองขวาสอง
นี่ฮะ 4x4
ซ้ายสองขวาสองตามนะ
ใหญ่มาก
เราก็จะพ่วงกันไป
นี่มาคู่เลยมา
นะฮะ
มา
โอ้
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งอย่างเส้นนี้
มาเริ่มเทิมเลยนะฮะ
ตู้ที่หนึ่ง
ครับ
ตู้ที่หนึ่ง
ครับ
ตู้ที่หนึ่ง
นี่ตู้ที่หนึ่ง
เราก็จะพ่วงไปตู้ที่สอง
อันนี้อีกเส้นหนึ่งเส้นที่สองก็เข้าจะคู่นี้
อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็จะเส้นที่สอง
ครับผม
เส้นที่สองแล้วไอ้ชุดนี้เราก็มาพ่วงได้เลย
ทีนี้ พ่วงมาที่ตรงนี้
พ่วงไปได้เลยพ่วงไปเป็นสี่ตู้เป็นชุด
ครับ ก็คือออกจากคู่นี้
ซ้ายสองใบขวาสองใบเพราะว่าหนึ่งตัวจะมีสองลูกบิดใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ซ้ายสองใบขวาสองใบ
ประมาณนี้
เสียงกลางก็เหมือนกัน
ตรงกลางก็เหมือนกันต่อเหมือนกันเลย
เสียงกลางก็ต่อเหมือนกัน ซ้ายสองใบที่พ่วงกัน
เข้าตัวนี้เข้าคู่นี้เลย
ซ้ายเข้าขวาสองใบ
ครับ
คือพ่วงไปคู่
คู่แล้วก็ออกมาคู่ นะครับนี่สังเกตง่าย
ซ้ายฝาที่ power จะมีลูกบิด สองข้างซ้ายฝาพ่วงกันไป
ใช่ครับผม
ไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ต่อไม่ยากต่อไม่ยาก
ก็คือออกมาแล้วพ่วงไปคือ
ไม่ยาก
ใช่ครับ
แต่ทุกอย่างก็จะเสียบไปที่ปลั๊กหมดปลั๊กรางไฟเฮียก็จะมีให้หมดมี
นะฮะ
ปีก็ power ตัวล่าง
power ตัวล่าง
ก็มา power ตัวล่างก็จะมาขับ ทางซ้ายนี่จะเป็นเบส
มาเข้า ปรีอ่ะฮะครับ
ครับ ปีเขาเข้าที่ด้านซ้ายนะ
ครับ
เป็นตรงลูกบิดอะ
ครับไปที่เบสนะ
ไปที่เบสเนี่ยตรงลูกบิดนะ
ครับผม
ด้านเนี้ยจะด้านเบส สองข้างเลยซ้ายฝา
ครับ
ซ้ายฝา
ส่วนกลางแหลม
ส่วน
อีกคู่หนึ่ง
power ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวบนเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกันอ่ะก็จะขับกลาง12นิ้วได้4 ใบ15นิ้วได้4ใบเหมือนกัน
ครับ ก็เข้าไปที่ปี
ด้านซ้าย
ตัวกลางแหลม
ซ้ายฝาเนี่ยก็จะมาเข้าที่ pre ทั้งคู่เนี่ย
ครับ ครับ
คู่นี้นะฮะคู่ที่มีโลไมมันจะมีคู่
ครับ ครับ
เสียบเข้าไปเลยยังไงก็ดัง
อ้าว
แต่ไอ้ขาวๆแดงๆเนี่ยมันเป็นสาย
ครับ
RCA มันหมดสมัยแล้วมันเป็นสายเล็กสัญญาณมันจะไม่ค่อยดี
มัน ครับ มัน ไม่คุณภาพเสียง
แต่เราก็มีไว้ให้เผื่อบางทีลูกค้า
รองรับ เอาไปต่อเพิ่มไปทำอะไร
ไม่เผื่อก็
อยากลอง
ทางด้าน pre เนี่ยก็จะมีรูอะไรที่เสียบสายโทรศัพท์สายที่
สาย CD
อยากจะ ไม่อยากใช้บลูทูธ
ครับ
ไม่อยากใช้บลูทูธแยก
หรือว่ามีปัญหาก็มาต่อเข้า RCA ได้
ใช่ แต่ pre เนี่ยมันก็มีบลูทูธอยู่ในตัวอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้บลูทูธเราใช้สายอยู่ใช้สายก็ได้สัญญาณเหมือนกันเสียบเข้าไป
ครับ ได้เหมือนกันครับผม ครับ ตัวต่อมา
อันนี้ก็เป็น 4x4 อันนี้
4x4 ตัวข้างบนมันคืออะไรเฮีย
ตัวข้างบนเป็นปลั๊ก
อันนี้ไอตัวเนี้ย
ปลั๊กรางไฟอันนี้เป็นไม้ลอยคู่
ไม้ลอย อันนี้พร้อมชุดเลยเหรอทั้งชุดเลย
พร้อมชุดเลยพร้อมชุดเลย
ไม้ลอยให้เลย
คู่ ให้เลยแหลกเข้าไปในแหลกเรียบร้อย
ครับ
หมายถึงเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดอยู่ในแหลกนี้ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ปลั๊กไฟด้วย
ให้หมดเลยทุกอย่างให้หมดเลย
โอ้โห
26,500 นะ
โอ้โห โอ้โห 26,000
แต่ราคานี้
ถ้า ลดได้อีก
ราคาไม่ใช่ราคาไม่รวมค่าขนส่งนะ
ไม่รวมค่าขนส่ง
เพราะขนส่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเท่าไหร่
แพงมาก ใช่
เพราะตอนนี้ยังไม่
ก็เอาขนส่งตามจริง
เอาตามจริงเขาคิด 1,500 เฮียคิดเพิ่ม 1,500 เฮียจะโชว์บิลให้ดูเลย
เท่าไหร่นะฮะสองสอง
2,000 เฮียก็โชว์บิลให้ถ้าขนส่งเขาคิดเท่าไหร่ก็โชว์ไปเท่านั้น
ชุดนี้เท่าไหร่นะ20,000
26,500
26500
ใช่
ให้ปลั๊กไฟด้วย
ให้
แล้ว
ปลั๊กไฟด้วย
เฮีย
จ่ายค่าไฟให้ด้วยไหมฮะ
เฮียครับผม
<laughs>
<laughs> เฮียตัวไม้นี่คือยังไม่ได้ต่อเนาะใช่ไหมครับ
ตัวไม้นี่
มีไมค์ลอยด้วย
ไม้ยังไม่ได้เข้า
ไงเสียบแล้วนี่ไงตัวไม้ลอยนี่
อ๋อ ตัวนี้คือแล้วมันจะเข้าสัญญาณ
ไอ้ตัวนี้มันปลั๊กนี่มันเป็นปลั๊กของไอ้ที่งานสนาม
ตัว ครับ
เป็นงานสนามเขาจะมีตัวปลั๊กรองรับ
ครับ
คู่หนึ่ง
อ๋อก็คือ
เป็นงานกลางแจ้งที่เวทีอะไรพวกเนี้ย
ถ้าไม่ได้ใช้สายนี้ก็คือใส่คู่นี้ได้แล้วก็เข้ามาที่เข้าที่ปี
ใช่ใช่ก็ไปเข้าได้เหมือนกันนะใช่ใช่
โอเค
เป็นรองรับได้หมด
อ่ะเลือกได้
นะ
ประมาณนี้
ไอ้ 26,500นี่แหลกนี้ให้พร้อมนะ
อ้าวมีแหลกด้วย
แหลกนี่ไม่อัด
อ๋อ
แต่ปีไม่ได้นะเฉพาะปีอย่างเดียวไม่ได้
มิ กเฉพาะ mix เนาะ mix ตัว
นี่
เอา
นี้
มีเห็นปีด้วย
mix
มีเห็น
เนี่ยถ้าเกิด
มีเห็น
mix ไม่ได้
ลูกค้าเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้า
อยากได้ mix เพิ่มไหม
อยากได้ mix เพิ่มไหม
ครับ
mix เนี่ยเฮียคิดแค่ 3,900 บาท
3,900 บาท
3,900
เป็น mix
มีอะไรบ้างเฮีย
คือมันก็จะเป็นรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่
A1 A88
เอฟเฟกเนี่ย
เอฟเฟกแท้
ดีฝ่ารุ่นเก่า เนี่ยเฮียเอารุ่นที่ดีที่สุดให้
ครับ ครับ
เอฟเฟกต์นี่ดีมากเลยนะ
ครับ
ฮะ
เพราะเฮียเป็นช่างเฮียจะรู้ดี จะแนะนำลูกค้า
ลองแล้วลองเลือกหลายๆแบบแล้ว
ถ้า 26,500 บาทไม่มี mix นะถ้าลูกค้า
ครับ เพิ่มมิก
เฮียต้อยอยากได้ mix อีกตัวเนี่ย
เห็นดูในคลิปแล้วบอกว่าอุ้ยอยากได้คลิปได้
มี
mix ใบอ๋อเพิ่มไปอีก 3,000
ได้ คือเพิ่มตังค์ให้เฮีย300 3,900
เอ้ยอย่า 300ดิ
3,900 บาท
3,000นะไม่ใช่ 300นะ
นะ
สามไม่ใช่ 300นะ300นี่รีบเลย
แล้ว แล้วเฮียก็จะ สายเสยเฮียจะต่อให้เรียบร้อย
ต่อให้เรียบร้อย
อ๋อต่อให้
เลย
เลย
เรียบร้อย
แพ็คไปเลยเพิ่มจาก26,500
ไปส่ง
บาท
ครับ
ใช่หรือเปล่า
นี่ต้องดู
26,500 บาท
ฮะ
ครับ
mix ไม่เกี่ยว
นี่ไม่เกี่ยว
mix ซื้อต่างหาก
เพิ่มอีก 3,000
อันนี้มีไมค์แถมไหมฮะไมค์ลอย
ไม่ลอย
ไม่ลอยมี
มี
ชุดนี้มีไมค์ลอยให้ด้วยเพราะว่านี่มีไมค์อยู่
นี่ไง ใช่ นี่ไมลอยเป็นของ A1 M 2002
ก็คือในชุดนี้มีไมค์ลอยให้เลย
นี่ไม่
โหนี่อย่าไปเปิดกล่องกันเลยนะ
แบบไหนเอ่ย
ชุดนี้
ให้ไมค์ลอยด้วย
ก็จะมีไม้ลอย
วางมันนี่เลยกัน
ให้ไมค์ลอย2ตัวเลยโอ้โห
เป็นไม้ชุดนี้มีไม้ลอยให้2ตัว
อ่าฮะ ต้องเน้นว่าไม่ผิดเนาะไม่ผิดนะครับ ได้แน่นอน
26,500 บาท
26,500 บาท
ครับ
ไม่มี mix ใบ
ชุดใหญ่ ไม่มีมิกนะ
mix
ไม่มี
แต่
เพิ่ม
ไม่เกี่ยว
ลำโพงเนี่ยครบเลยสายครบลำโพงครบต่อใช้เรียบร้อย
3,900 บาท สายครบสายเสยให้ครบเลย
ไม่เหมือนกับบางเจ้าที่มาคิดสายเพิ่ม
ไม่
ปุ๊บสายอีกเม็ดละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่มี
เฮีย ไม่
คือบางที
แต่ถ้าสายเนี่ยเฮียให้2 เมตรทุกเส้นเลยนะแต่ลูกค้า
อยากได้มากกว่านั้น
อยากได้มากนั้นเพิ่มตังค์ให้เฮียเม็ดละ20 บาทก็พอ
เม
โอ้โหเม็ดละ
เฮีย
ตรละ20
20 บาท
ไม่เอาอะไร
ครับ
ลูกค้าอยากได้ เฮียใต้ เอาสายเพิ่มให้หน่อยดิเม็ดละกี่เม็ดกี่เม็ดก็ว่ากันไป
ครับ
ชุดนี้มันเป็น ชุด BV เป็นตู้ BV อ่ะตะแกรงเหล็กเป็นแบรนด์นากาชินะ ไม้เนื้อแข็ง20 มิล4 ใบดอก500 วัตต์ ต่อดอกเสียงกลางนี่เป็นตู้คางหมูไม้เนื้อแข็งเหมือนกันเสียงกลางก็300 วัตต์แหลมจรวด4x4
นี่เฮียเจ้าของแกตีให้ดูเลยนะถ้าเป็นเราเราไม่กล้าเคาะอย่างนี้นะเราเกรงใจ
ดังก็หึม ไม่เฮีย
เนี่ยเห็นไหม
ตะแกรงเฮียก็ใช้หนาๆเลยนะเพราะว่าเฮียมัน
เนี่ย นะเจ้าของนะครับเจ้าของเขาเคาะให้ดูเลยนะฮะไอเราไม่กล้าเคาะเดี๋ยวจะ
เนี่ยไม้ 20 มิลนะ
ใช่โอ้โห
ไม้เนื้อแข็ง
นี่เคาะนะฮะ
ไม้เนื้อแข็งก็ทั้งชุดเนี่ยย้ำอีกที 26,500 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะ
26,500ค่าขนส่งไม่รวมนะเพราะว่าค่าขนส่งมันแพงเนี่ยโอ้โหต้องหลายดอกตามความจริง
ค่าขนส่งตามความเป็นจริง มันแพง มันเยอะตามความเป็นจริง
อ่ะไหน
เดี๋ยวเฮียจะเปิดให้ดู
นี่ครับลองเปิดเราจะใช้โหมด USB เนาะ
ไม่
ง่ายๆ
ก็
มันจริงมันเกาะบลูทูธได้หมด
คือเปิดตัวเดียวพอ
ฮะ
แล้วก็เร่งวอลลุ่มเอาเอง
อ๋อที่เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
มันขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดเลย
โอ้โห ผมใส่ USB ผิดยุ่งผมใส่ผิดช่องไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห
นี่ขนาดเปิดแค่9
โอ้โห
นาฬิกาไอ้แค่อะไรอ่ะ
โอ้โห ฮะ
9 นาฬิกา
เลข
10 นาฬิกา
10 นาฬิกา
เราต้องใช้วิธีตั้งกล้องแล้วล่ะ
แต่ถ้าลูกค้าเดี๋ยวนะอีกลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น ออเดอร์6 ก็ได้นะบอกเฮีย
โอ้ย 6 ก็ได้ อ๋อ
ได้หมดได้สองแบบราคาเท่ากัน
เปลี่ยนได้หมดเลยราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันลูกค้าจะชอบเบสนุ่มลอยก็ออเดอร์6นี่เฮียแนะนำนะ
ครับ
อันนี้ มันจะเป็นวงกลมกว้างๆพวกรถแห่ชอบนิยมใช้กันเป็นตู้ BV
รถไฟ
15เนี่ย
มี5เยอะ
รถแห่ชอบใช้กัน อันนี้ก็ออเดอร์6เนี่ยเป็นมันจะออกลอยๆนุ่มๆนี่ลอย
ไป
ลุยเลยครับโอ้โห
ๆหลังคาหลุดเลยนะแรงๆเนี่ย
โอ้ต้องหลบต้องหลบ
นี่เปิดแค่11 นาฬิกา เปิดแค่11 นาฬิกา